วันนี้ช่างประมาณสี่สิบแปดพันร้อยชีวิต
โอ้โห เอาวิ่งหาช่างนู่น วิ่งหาช่างนี่
ถูกใช่
วิ่งไปรับของ วิ่งโทรไปสั่งของ อันนี้ของจะมาส่ง
ถูก
อยู่อย่างเงี้ย
ใช่แล้วคิดดูดิ
ทั้งวัน
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาถ่ายได้ไหม
ตัวทำอะไรของตัวเนี่ย โอ้
วันนี้โคตรวุ่นเลยบอก
วุ่นมากดูดูดู
ชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องมีวิชา
เอาเอา
วันนี้เป็นวันวุ่นๆของการทำบ้านของพวกเราครับทุกคน
โอ้โห
เขาบอกตัวแล้วใช่ไหม
บอกว่า
ว่าให้จ้างให้หมดไอ้เหี้ยมึงก็
นั่นน่ะดิ
มึงจ้างมึงจ้างผัวมึงจ้างอื่นดีกว่า
อันนี้รู้ไหมว่าเราต้องเอามาพ่นสีเองอีกนะ
ต้องเอามาพ่นสีเองอีกโอ้โห
ใช่
แล้วเนี่ยเสร็จแล้วตัวไปช่วยพี่เขาลงอลูมิเนียมไหมอะเดี๋ยวจะโคกมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปนะแป๊บนึงนะแล้วยิบซ้ำเอาไปลงยังยิบซ้ำอะยิบซ้ำอยู่นู้นนะครับยิบซ้ำอยู่นู้นครับโอเคแล้ว
โอ้โห สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel เปิดคลิปมาก็โอ้โห เป็นไงทุกคน บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันวุ่นวายในการทำบ้านมาก ของมาส่งประมาณวันนี้สิบกว่า สิบกว่าคันแล้วทุกคน ยังไม่ได้หยุดกินข้าวเลยเนี่ย ดูดูพี่ยิ้ม ตัว เป็นยังไง เดี๋ยวทีบเลย เดินวิ่งไปวิ่งมา เชือกสองอันเนี่ยนะ บอกเลยทุกคนที่จริงเนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปนี้นะ แต่เผอิญว่าโอ้โหมันยุ่งไปหมดเลย
เราจะให้เห็น
เราก็เลยเห็น
จะให้เห็นความยุ่งของการทำบ้านด้วยตัวเองไง
เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าหนึ่งวันในการทำบ้านในการซื้อของรับของสั่งของ
วันนี้ ใช่ ใช่
ตรวจงานดูงานของเราเนี่ยทำอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ถูกต้องวันนี้ช่างประมาณสี่สิบแปดพันร้อยชีวิต
โอ้โห นี่มันสร้างโบสถ์สร้างวังหรือสร้างอะไรวะเนี่ยสี่พันสี่ร้อยชีวิตเนี่ย
ใช่ใช่ อาณาจักรออสไงอันนี้ก็เป็นรถอลูมิเนียมที่กำลังมาลง
ใช่ก็คือช่างกระจก
ซึ่ง เราถ่ายไม่ทันจนแบบ งานฝ้าก็ลงไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าช่าง โอ้โหวันนี้ช่างเยอะมากเลยว่ะ
ช่วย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 พี่พี่ผมช่วยหน่อยเพื่อผมช่วยด้วยผมช่วยออกกล้องหน่อยพี่ ผมอยากมีงานพี่
พี่บอกกูยกต้องนาน ไม่มาช่วยเพราะใกล้หมดแล้วรีบใช่
ช่วยออกกล้องหน่อยพี่
ทำฮุกอะไรเนี่ย
อ๋อทำแบบว่าทำดีเอาหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้บอกทุกคนให้ทำตามจะได้เป็นผู้จัดการกันทุกคนไปเลยเร็ว
เราไปดู
เฮ้ยตัว
ฝั่งข้ามบ้านอะไรอ่ะ
เพราะว่าโถส้วมมาแล้วถือก่อน
ไหนโถส้วมมาอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
จริงป่ะ
รอรอก่อนมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแม่งวุ่นจริงๆ
ฮัลโหลค่ะพี่ส่งโตโต้ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ถึงไหนแล้วคะ
เอ่อเส้นเพชรเกษมนะครับ ผมมาทางพุทธมณฑลสายห้าครับ
อ๋อ
อ๋ออีกไกลอีกไกล
อ่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้
อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้กูแล้วกูรีบมาทำไมวะเนี่ย
เอ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์
ไปช่วยเขาลงอลูมิเนียมต่อที่
หลอกคนดูได้ไปต่อต่อข้างในอีกวุ่นเลย
ไปเช็คงานพี่ฟ้าหน่อยไหมว่าพี่ฟ้าเขาทำเพราะว่าตอนนี้กำลังทำห้องพี่โบอยู่นะคะทำรางแบบ
ไปดูฝ้าที่ฝ้าเขากรีด ไฟเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยห้องเราใช่
เทคโนโลยีใหม่ ไม่เคยทำเราเลยต้องคอยดูตลอดเวลา
ไป
ไปตัวพาพี่เขาไปดูสิ
อ่ะ ไป
นี่นะคะ ห้องพี่โบบอกเลยว่า
นี่ครับ
เป็นไฟนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่มีไม่ค่อยมีในเมืองไทยอ่ะเขาเรียกอะไร
เขาเรียก เขาเรียกว่า track light
track light
ใช่เป็น track bar track bar track track bar ปกติเป็น
ซึ่ง เป็น
track bar ลอยๆใช่ป่ะ
อืม
อันนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ที่ฝังเข้าไปในฝ้าเลยอีกสิบปีไม่มีเอาบอกเลย
โอ้โหอ่ะขายของหน่อยสิ
อืมถ้าใครสนใจอยากจะได้ไฟแบบเท่ๆจ้าบๆแบบนี้นะ
เดี๋ยวตอนเสร็จก่อน
นี่เดี๋ยวหยิบให้ดูแต่ซื้อที่เรานี่โคตรถูกบอกให้
ใช่ ถ้าใครอยากจะได้แบบว่าไฟนวัตกรรมใหม่แบบนี้นะครับเดี๋ยวห้องพี่โบเสร็จพี่โบจะถ่ายให้ดูถ้าใครสนใจอยากจะได้เนี่ยทักมา
ใช่ อ่ะขึ้นแบบให้ดูดีฝ่านี่
อ่ะขึ้นแบบมาตริ้งแบบนี้
อ่ามันจะเป็นแบบนี้เลย
มันล้ำมากเลยนะ
มันล้ำมาก นี่ครับอย่างเฟี้ยว
นี่นี่นะคะ อุปกรณ์เขาคือเป็นอลูมิเนียมแล้ว
ใช่ หนามากหนามาก
อ่าแล้วก็มีเนี่ยไฟก็คือใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เลื่อนได้นะคะ
อืมคิดว่านะ ใช่ ใช่นี่
อ่ะเดี๋ยว มาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันแล้วถ้าใครสนใจอยากได้แบบนี้ก็ทักพี่โบมาแล้วเดี๋ยวพี่โบจะชี้ชี้ชี้ที่ให้ซื้อที่เราหรือว่าเดี๋ยวพี่โบจะ
ใช่เดี๋ยว ใช่ เราขายให้แพงๆให้
ชี้ชี้ให้ อ่าถูกใจแน่นอน
ถ้าซื้อผ่านเราอ่ะถูกอยู่แล้ว
อ่า บางคนถามว่าทำไมไม่เอาไฟที่ฝั่งฝั่งเล็กๆอ่ะหยิบนิดเดียวอะไรเงี้ยเสียบเข้าไปอ่ะ
มันไม่สุด
มันง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไปสำหรับช่างเรา
ใช่
ช่างเราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอออกจากนี่ไปปีโปรไฟล์ชีวิตอีกเยอะเลย
ต้องเอาแบบ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเวอร์ชิบเองอ่ะนี่อ่ะฝากงานพี่แจ้หน่อย
ฝากช่างฝ้ามืออาชีพไว้อีกสักหนึ่งคนครับกับพี่แจ้ครับพี่แจ้เดี๋ยวทุกคนครับผม
ขอหนึ่งเพลงค่ะ
เพลง อยากจะกินกินเธอสักตัว
กูเป็นตลกไอ้สัส
บอกเบอร์หน่อยแจ้
ครับศูนย์เก้าแปดครับสามเก้าสองสามสามศูนย์สองนะครับ
เดี๋ยวนี่พาไปดูฝีมือพี่แจ้ดีกว่า เรียกว่าฝ้าสิบแปด สิบแปดตลบ
สิบแปดตลกเหรออ่ะไปดู
นี่ฝ้าสิบแปดตลบ
อ่ะนี่นะคะไม่ว่า
โคตรพ่อโคตรแม่หลุม
ไม่ว่าจะเป็นลือจะเป็นหยัก
หลืบบวกหลุมบวกหยักนี่นี่นี่คือฝีมือพี่แจ้
ได้หมดหนูหนูจะโค้งจะมนก็
นี่
ก็จัดมา
หลังโค้งก็ได้
อ่า
นี่
จะโค้งจะมนอะไร
นี่โค้งเห็นเปล่า
ได้หมด
นี่หรือจะไปวงกลมเลย
จะวงกลมเดี๋ยวทำไมมันมีหลายไอ้นี่จังวะ
นู่น อ่า
อ่าจะวงกลมก็ได้
อ่ะ ติดต่อไปเลยครับเบอร์ที่ให้ไว้เมื่อกี้พี่แจ้แต่ทุกคนไหนขึ้นไปดูพี่นายดิเป็นไงบ้าง
โอ้โหวิ่ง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 โอ้โห โอ้โห ทำไมมาช้ากว่าเขาอีก นี่ก็คือพี่นายช่าง
เหมือนเดิม
ช่างใหญ่ประจำบ้านเรารองจากพี่น้อย
ใช่ ใช่สวย
นี่แหละค่ะ
เล่มกิฟ
พี่นายก็
ทำอยู่นี่แหละ
แค่นี้เหรอ
ใช่
แค่นี้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
ไม่มี
กูตึ๊บเลยว่ะ
เพราะว่ารู้กันอยู่แล้วนี่ทำทั้งหลังแล้วไง
เออพี่นายคือแบบว่าบ่อยมาก
เออเห็นหน้าจนเบื่อแล้วไง
ต้องบอกเลยว่าเนี่ยทั้งวันอ่ะแล้วก็จะวิ่งอยู่เงี้ยเอาวิ่งหาช่างนู่นวิ่งหาช่างนี่วิ่งไปรับของวิ่งโทรไปสั่งของอันนี้ของจะมาส่ง
ใช่ ถูกใช่ ถูก
อยู่อย่างเงี้ย
ใช่แล้วคิดดูดิ
ทั้งวันขี้โมเนาะพี่นายเนาะ
ครับ
ครับผม พี่นายบอกตัวขี้โม
ไหวป่ะไหวเลยและช่างกระจกก็
อ่ะ import มาจากไหนคะ
เมียงการ
อ่าเมืองกาญบ้านพี่โบเองนี่
ใช่ ทำวันเดียวเสร็จทั้งหลังเลย
สั่งตรงมาเลย เฮ้ย
ดีดมากให้ไปแถวเดียวทำไม่หยุดเลย
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสามหวีสี่เกลอเพลอเกวียน
เดี๋ยวให้ดูผลงานก่อนค่อยฝากค่อยฝากเบอร์ให้
ใช่ ใช่ ไม่บอก
ถ้าทำไม่ดีทำยังไง
ไม่ไม่ฝาก
ไม่ให้ออกจากบ้านด้วย
เดี๋ยวรอดูกระจกพี่เขาก่อนแล้วกัน
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาขึ้นแล้วใช่ไหมพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายดูเดี๋ยวเรารอชักโครกก่อนแม่งใกล้จะมาแล้ววุ่นไปหมด ไหวป่ะไหวเลยอันนี้ก็คือชักโครกใช่ไหมครับพี่ตัวเดียวยกกี่คนเนี่ย
อ่ะมาแล้วนะคะ
สองคนไหวสองคนไหวงั้นตรงนี้ตรงไหนดีวะ
อ่ะไปหาที่ลงนะคะทุกคน โอ้โหโอ้โหหาที่ลงหาที่ลงเออหาที่ลงแล้วมันจะเดินไขว้ไปไขว้มาทำไมเล่าเอาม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 า
ไปเลยครับไปเลยครับ เออ จะหายไหมเนี่ย
เอ้ยตัววางรวมกันไว้ดีกว่า
วางรวมไม่ได้หว่าเนี่ยเป็นมัดโตโต้
อุปกรณ์ ใช่
โอเค
นี่แหละค่ะทุกคนวันวุ่นวุ่นหนึ่งวันนะคะในการสร้างบ้านของพวกพี่โบ
หนักแหละดูแล้วอ่ะ ดูแล้วหนักชัวร์
แต่จริงๆ บางวันมันก็ไม่ได้วุ่นขนาดนี้หรอกแต่วันนี้คือมันวุ่นมาก
อันนั้นด้วยไหมพี่ อ๋อเหรอ
<laughs> จะเอาอย่างเดียว
ไหวป่ะไหวเลย
หุยคลิปแบบนี้พวกสปอนเซอร์พวกอะไรอย่างงี้ต้องเข้าแล้วปะ
ต้องเข้าแล้วเนี่ยบุญถาวงถาวรอ่ะซื้อของไปห้าหกแสนอ่ะนิ่งอีกเหรอยังไม่เข้าอีกเหรอ
เออ พี่ฝากบอกด้วย
เดี๋ยวทุบชักโครกเลยนะ จะเข้าไม่เข้า
อย่ามึงจ่ายตังค์เอง
กระเบื้องเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยของใครถ้าไม่ของพี่บุญเนี่ยซื้อเองตลอด
อ่ะ
ใจคอไม่มาเลยยังอีกติดต่อมาที่
มึงอะยังอีกเหรอ
ทิ้งไว้ให้ตรงนี้เนี่ยเบอร์ติดต่อมา
อ๋อเบอร์ทิ้งมาแล้วนะคะติดต่อมาได้เลยจะเมลจะเมลอะไรก็ได้นะคะ
โอ้โหบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอ่ะผมบอกให้
เมื่อกี้มึงยังเพิ่งด่าเขาอยู่
ไปไปไปเดี๋ยวเราเอารถออกไปซื้อหลังคาเมนชีตอีกครับทุกคน
ใช่ใช่ไปไปขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยไหมพี่ขอบคุณครับพี่
Se acabó. Free drinks. Free drinks in the house. Free drinks in the house.
เป็นไงพี่ชาติรอจนหลับไปเลยทีเดียว
บอกแล้วชีวิตอันวุ่นวาย กับเจ้าชายยิ้ม
จบไปแล้วนะคะกับหลังคาบ้านน็อกดาวน์เอาไปไหนต่อ
กลับบ้าน
เอาไม่ซื้อสกรูลูกหนูใบตัดให้พี่นายเหรอ
อยู่แถวบ้าน
อยู่แถวบ้านเดี๋ยวเราต้องไปซื้อใบตัดลูกหนูแล้วก็อะไรที่ตัวบอกเมื่อเช้าอ่ะมันคืออะไรโคซอ โฮซออะไรไม่รู้นะทุกคน ไป ร้านขายวัสดุก่อสร้างค่ะ <laughs>
จริงๆแล้วไม่ใช่คนบ้านะคะ แต่โรงพยาบาลศรีธัญญาเรียกคนไข้
ไหวเปล่าไหวเลย
จะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
พาพี่ๆเขาไปดูที่นอน
ยังไม่จบอีกเหรอ
ม่านรูด
ไปม่านรูด
เดี๋ยวพี่เขาเรียกเรียกเด็กมาต่างหาก
อ๋อไปด้วยดิ
ฮะ
เราไปด้วย
ไปได้ไงมีแต่ผู้ชาย
ไปได้
เดี๋ยวเขาเคลียร์เองเรื่องเนี้ย
กูเก่งเดี๋ยวกูจัดการให้
ไปไปยังไงนะ
ไปดิไปดินี่
ไปไงอ่ะ โอเคแป๊บนึงใส่รองเท้าแป๊บนึง
ไปดิ
ไปดูกันต่อค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันอีก ไป
ตอนนี้เราก็มาหาห้องจากพี่เอพี่เอหมูหันมีห้องด้วย
อ๋อ
ก็เลยพามาดูห้องห้องห้องพักให้พี่เอเขานิดนึงให้ดูห้องนี่
อ่า ห้องละเดือนละเก้าร้อยโอ้ถูกมาก
เดือนละเก้าร้อย ใครอยากอยู่ก็มาอยู่ได้มีห้องว่างอยู่
อ่ามีห้องสองดีกว่า
โอเคไหม อยู่ได้
อยู่ได้นะพี่นะ
มีที่ขี้เยี่ยวตดแล้วพี่
อ่า
สบายแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อพัดลมมาสองตัว
เดี๋ยวเอาพัดลมมาเสิร์ฟเดี๋ยวเราไปเอาพัดลมมาเสิร์ฟพี่ๆเขา
ได้
ก็ได้ห้องเบอร์สิบหกกับเบอร์สิบแปด
สิบหกกับสิบแปด
อ่า ไหวเปล่าไหวเลย
เอาโยชิลงไปลูก
ตัวไหนดีตัว
ใส่แมสด้วย
หกร้อยพอไหม
เท่าไหร่นะมีหกร้อยมี
ตัวละพันนะ
เออตัวละพันนั่นแหละ
มีกี่ตัวครับ
สองตัว
ยังไม่จบง่ายครับภารกิจวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปหาหมอดูไม่ใช่หมอดูเรียกว่าหมอขวัญเอ้ย
ทำพิธี
ทำพิธีย้ายศาลอีกเออต้องไปเอาอุปกรณ์วันนี้วุ่นบอกเลยให้บอกแล้ว
ตั้งศาลย้ายศาล นะ วันนี้ ถึงมืด
คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง
ไอพี่โบมันไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
พี่โบ โอ้โหตุ๊กตุ๊ก สุดยอดสุดยอด
เหนื่อย
ไป
ไปแล้ว
ไปเอากล้องไป
เอาน้ำโค้กมากินมั่ง โอ้โหหนึ่งวันของเราเป็นยังไงคะทุกคนใครคิดว่าเราสบายไม่ใช่นะจ๊ะ ไปลุย นี่นะคะลูกก็มาด้วยอ่ะอยากมาก็ได้นั่งอ่า โอเคทุกคนส่งของเรียบร้อย ไปแล้วนะพี่ อยู่ได้นะ ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้บาย
ไหวเปล่าไหวเลย
อ่ะถึงแล้ว
นี่ต้องทำยันไสยศาสตร์อะวันนี้คิดดู เดือดร้อนยันตายายอะครับ
เออ
เราจะต้องย้ายศาลด้วยไง
เจ้าที่เจ้าทาง
ใช่
มาหมด
ยายสวัสดีครับ
โอเค
เป็นไงพระอาทิตย์ตกไปพร้อมกับ
<laughs>
หน้าที่กูเลย วันนี้จบแล้วครับนี่ครับ
หน้าตาแต่ละคนนี่คือเพลียสุด
เราก็ไปเอาเอกสารมา
ใช่
เอกสารพวกเหล่านี้ก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับทางด้านไสยศาสตร์ทำศาลพระภูมินี่แหละอยู่ตรงนี้เลย
จะย้ายท่านมานะคะ
ใช่
อยู่ตรงนี้เลย
ใช่
ก็เลยต้องมีการ
โทรขึ้นไปคุยกับพระภูมิมาเอ้ยเทวดามาเมื่อกี้
ว่า
เหรอท่านท่าน
อย่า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 
ขอย้าย <laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเหอะ
นรกกินกบาล
ไปพอ
แน่
อี พี นี้เหนื่อยมากแล้วนี่แหละครับก็คือวันวุ่นๆของพวกเราครับ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่าถ่ายคลิปเปล่าๆธรรมดานะอันนี้คือแบบจริงจังเลยว่าทำอะไรบ้างวันๆอ่ะสร้างบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนถ้าใครมีเงินแบบเต็มที่แบบเป็นถุงเป็นถังแบบมีกองมีรอไว้แล้วก็จ้างเขาอย่างเดียวเลยใช่แต่อย่างเราครับทำทุกอย่าง
ใช่แล้ว เหนื่อยมาก ก็จ้างเขาเลย ใช่
เจอกันใหม่ปีหน้า
ไปค่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากเลย
อะไรก็
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้ว